สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับเครื่องเสียงมือสองนะครับ เครื่องนี้เป็น Power Amp พันหกร้อย วัตต์นะครับ Power Amp พันหกร้อย วัตต์ กล่องเป็นกล่อง สี่ นิ้ว ลึก สิบหก นิ้วนะครับ สเปควัตต์ประมาณนี้นะ ก็เอาไว้ขับเบส สิบห้า นิ้ว สิบแปด นิ้ว สเปคทั่วไปนะครับ ไว้ สี่ นิ้วนะครับ ข้างละสองกำลังพอดีพอดีนะครับ ไม่ได้แรงมากนะ ก็ขับได้กำลังพอดีพอดีนะครับ สภาพภายนอกก็พอดูได้นะครับ แต่จะมีที่ฝาฝาเก็บสีแล้วนะครับ ฝาพ่นสีแล้วนะครับ ส่วนภายในก็สวยงามดีใช้งานได้ปกตินะครับ ท้ายเครื่องอ่าท้ายเครื่อง ท้ายเครื่องก็มีเท่านี้เลยนะครับ สัญญาณเข้ามีจะมีเป็น jack phone นะครับ jack phone เอ็กซ์ แอล อาร์ ไม่มี แล้วก็สายลำโพงมี Speakon นะครับ แล้วก็มีที่ต่อสายแบบหมุนๆธรรมดานะครับ ก็มีให้นะครับ ตัวนี้ราคา ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ราคา ห้าพันแปดร้อย บาท ถ้าใครสนใจก็ทักกันมานะครับ ที่ Facebook Fanpage เครื่องเสียงมือสองนครชัยศรีนะครับ หรือแฟนเพจ Chonlatee sound ก็ได้นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูสภาพโดยรวมนะครับ ด้านนอกก็มีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามการใช้งานปกติ ตัวนี้ก็ราคาเบาๆนะครับ ห้าพันแปดร้อย บาทรวมส่งนะครับ อันนี้ฝาปิดนะฝาปิดก็จะทำสีแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการใช้งานนะครับ แค่เป็นฝามันเป็นรอยก็ทำสีแล้วนะครับ โอเค ตามนี้นะครับ ใครสนใจก็ทักกันมา ห้าพันแปดร้อย บาทรวมส่งก็ตามนี้ครับ ตัวนี้ก็ พันหกร้อย วัตต์นะครับ ห้าพันแปดร้อย บาทรวมส่งนะครับ สนใจก็ทักกันมานะครับ